ชื่อว่าน่าจะได้เห็นน้องในแวดวงของสตาร์ทอัพในอีกไม่นานนะ การจดทะเบียนบริษัทการที่ทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆนะ ตัวของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเราเนี่ยเราทำกลไกที่เรียกว่า Groom Grant Growth และ Global ส่วนใหญ่ Granting เราจะให้ทุนกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนแล้ว หลายๆคนทำธุรกิจมาหลายปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกนะของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ที่เราจะมีกลไกทั้งบ่มเพาะและให้ทุนสำหรับน้องๆในรั้วมหาวิทยาลัย และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือมหาวิทยาลัยแรกที่เราเริ่มเปิดโครงการนี้ด้วยกันนะ เชื่อเลยนะหลังจากนี้ไปจะมีหลายมหาวิทยาลัยที่เข้ามาพูดคุยกับเรา เพราะที่ผ่านมาเรายังไม่เคยทำถึงขั้นที่ลงไปตรง Young Entrepreneur ขนาดนี้นะแต่เชื่อว่านะความสำเร็จของการการนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราจะสร้างทรายเม็ดใหม่ ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ให้เกิดขึ้น แล้ววันใดก็ตามนะที่ท่านเป็นผู้ประกอบการแล้วนะท่านจะต้องคิดถึงสิ่งที่สร้างประโยชน์ สร้างคุณค่า เหมือนกับที่ท่านบอกว่าเราทำธุรกิจเราทำเพื่อ profit ใช่ แต่เราก็ต้องทำเพื่อตอบแทนคืนสู่สังคม คืนสู่ประเทศนะ การที่จะมีผู้ประกอบการที่เก่ง จะทำให้ประเทศไทยเราพัฒนาไปได้อย่างไกลมากๆ เราจะเห็นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา ก็ล้วนแล้วแต่มาจากคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจนะ พี่กำลังเชื่ออย่างหนึ่งว่าอนาคตของชาตินะไม่ได้อยู่ในมือพี่กับในมือท่านอาจารย์ แต่อนาคตของชาติเนี่ยอยู่ในมือน้องๆทุกคนในวันนี้ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆ ถ้าเราให้อาวุธครบมือกับน้องๆในการเรียนรู้และทำธุรกิจ ฉะนั้นนะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะพร้อมนะที่จะเดินเคียงข้างกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพัฒนาบ่มเพาะน้องๆเยาวชน ไม่ว่าท่านน้องๆจะเป็นปริญญาตรีนะหรือจะเป็นปริญญาโท หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของ Deep Tech Startup ที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย แล้วเราจะทำให้เกิดผู้ประกอบการนวัตกรรมจำนวนที่มากขึ้น